สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู Ford Fiesta นะครับ สี่ประตู ภาษีหกเจ็ด เครื่องเกียร์สมบูรณ์ สีสวย ผมเก็บงานมาละ สีสวยเลย คันนี้รถพร้อมใช้งานนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ แอร์เย็น เครื่องเกียร์สมบูรณ์ รถไม่มีผุนะครับ เก็บแผลเก็บสีให้เรียบร้อยก็จะมี มีจุดเล็กๆนี่ครับ นิดนึง โดยรวมเก็บมาจะรอบคันละ เก็บสีมาให้ ก็จะมี มีคิ้วเนี่ยที่มันหลุดไป ที่จะมีรอยรอยคราบกาวนะครับ ก็ซื้อมาติดเอาเอง สวยๆ ไม่น่าเกลียดนะครับตอนนี้ก็จะมีตาไฟหลังที่หมองนะครับ นี่ โลโก้หลุด นี่เลย ภายนอกไม่ต้องดูอะไรมาก สวยงามครับ ภายใน กระจกปรับไฟฟ้า ไมล์สองแสน สองแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลนะครับ นี่ เบาะก็จะมี มีรอย มี มีขนแมวนะครับ นี่ เบาะด้านหลังก็ยังไม่ได้ซักให้นะครับ นี่ก็จะมีคราบ คราบเปื้อนหน่อย มีรอยขนแมวนิดหน่อยครับ ล้างดูดฝุ่นไปแล้วครับ ได้เท่านี้ ไปดูพาดูห้องเครื่อง คันนี้ผมขายอยู่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ห้องเครื่องก็แห้งๆนะครับ นี่เลย รถคันเดิมไม่เคยโดนชนนะครับ ไป เดี๋ยวไปติดเครื่อง ลองขับกันดู ท่านใดอยากได้รถนะครับ ก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง คันนี้เป็น Ford Fiesta สี่ประตูนะครับ นี่ ไฟทุกอย่างนะครับ ปกติ ให้ดูเล่มนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดสี่ นะครับ น้ำมันล้วน ไม่เคยแก๊ส นี่ครับ เครื่อง หนึ่งจุดสี่ เจ้าของลำดับที่สองนะครับ ลำดับแรกก็เป็นไฟแนนซ์ ป้ายภาษีล่าสุด หกเจ็ด เดือนตุลาคม ไประบบแอร์ รถแอร์เย็นนะครับ เกียร์ปกติ มาทดลองขับคันนี้ ผมลองขับดูแล้วนะครับ ก็จะมี ช่วงล่างจะมีลูกยางเบ้าโช้คนะครับ ที่ดัง นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาเครื่องเกียร์ สมบูรณ์ รับประกัน สามสิบ วันนะครับ มีปัญหาซ่อมฟรี ภายในก็จะมีกระจกด้านหน้านะครับ โดนแดดฟิล์มเหมือนจะเสียละ จะหมองๆ ส่วนด้านข้างก็ไม่มีปัญหา ฟิล์มยังหนาดีอยู่ ไม่มีลอก ไป นี่นะครับ เกียร์ เกียร์ก็จะสมบูรณ์ดี ไม่มีปัญหาเลย ขับดี ช่วงล่างมีแค่ลูกยางเบ้าโช้คนะครับ ก็ท่านใดที่ซื้อไปก็ผมแจ้งก่อนเลยว่า ลูกยางเบ้าโช้คมีดัง ตกหลุมมีดังนะครับ อย่างอื่นปกติไม่มีปัญหานะครับ ก็มีไปแก้แค่ช่วงล่างลูกยางเบ้าโช้คอย่างเดียว คันนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เฟียต้าปี สิบเอ็ด เครื่อง หนึ่งจุดสี่ น้ำมันล้วน ก็ยังไงก็สนใจ โทรมาสอบถามได้ครับ ที่ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง เจ็ด สอง เข้าไปดูวิดีโอได้นะครับ ที่ YouTube รถบ้านมือแปดนะครับ แล้วก็ช่องทาง Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบ ผมก็จะมีรถถูกๆนะครับ ที่ซื้อเข้ามา มีทั้ง หลักหมื่น ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นไปปลาย สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นนะครับ ถึง ห้าหมื่น ไม่เกินแสนนะครับ แต่ช่วงนี้รถจะเข้ามาค่อนข้างถูก แล้วก็ ผมเก็บรายละเอียดให้นะครับ เก็บสีเก็บอะไรให้นะ สำหรับที่ท่านที่พอมีกำลังคันนี้ก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาท รับประกันเครื่องยนต์ สามสิบ วัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ